สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์มากมาย จากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับ ทุกวันนี้นะครับแก๊งมิจฉาชีพมีเป็นจำนวนมาก จนพวกเราไม่สามารถแยกแยะออกได้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม กว่าจะรู้ตัวอีกทีนึง เราก็สูญเสียเงินเป็นจำนวนมากไปแล้ว สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าแจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่าน app TTB Touch ของธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับ มีเงินเข้าออกจากบัญชีแจ้งเตือนทันทีนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับคนที่มีบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับสำหรับวิธีการตั้งค่าและขั้นตอนต่างๆ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เพียงทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราเปิด app TTB Touch ขึ้นมา แล้วกดตรงที่ สี่ จุดตรงขวามือด้านล่างสุดนะครับ แล้วกดคำว่าตั้งค่า ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หาเมนูแจ้งเตือน จากนั้นนะครับให้เราเลือกแจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่านแอปให้กดเข้าไปได้เลยนะครับ เปิดการแจ้งเตือนผ่านแอปตามรูปภาพนี้เลยนะครับ เสร็จขั้นตอนการแจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่าน app TTB Touch ง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ทุกครั้งเวลามีเงินเข้าออกผ่าน app TTB Touch ก็จะแจ้งเตือนให้เราทราบทันทีนะครับ เห็นไหมครับว่าการตั้งค่าแจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่าน app TTB Touch ก็ไม่ยุ่งยากนะครับอย่างที่คิดเลย เพียงเราต้องทำความเข้าใจสักนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์มากมาย จากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ